ชาร์จแบตไปยังบ่ได้ถ่ายเลย โอ้ย แบตหมด ชาร์จแบต
มันน่าจะมีแล้วก็ไปเอามาถ่ายสิคะ
อ่านไปยังไม่มีอะไรดูเลย
ดีจ้า ดี ปลาขาว
เช้านี้
ปลาบักแหลบปลาขาวอีไทย
บ่ปานใดกะ
บ่ปานใดกะ
บ่คือตอนซี้นย่างขังไฟ
บ่คือตอนซี้นย่างขังไฟ
โอ้เฮา พวกเซิ้งเฮา
โอ้เฮา พวกเซิ้งเฮา โอ้
ลาวให้แล้วก็แถมพรให้ลาวแน่
ลาวให้แล้วก็แถมพรลาวแน่
ให้ลาวแพ้โตมอนโตใหม่
ให้ลาวแพ้โตมอนโต